ในทุกวันหลังจากตื่นนอนไอรอนแมนก็จะไปเฝ้าดูไก่ที่เขาเลี้ยงอย่างเอาใจใส่จนไก่โตและแข็งแรง แล้วก็ถึงวันที่รอคอยทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและมั่นใจสำหรับไก่ที่เลี้ยงเองกับมือ ได้เวลาทำอาหารทั้งทอดและย่างด้วยตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในการปรุงอาหารเลือกให้เหมาะสมกับความต้องการ ทุกอย่างต้องแข่งกับเวลาก่อนถึงเวลาเย็นให้เสร็จสิ้นภารกิจ ได้เวลาแล้วกับการเปิดร้านขายของเล็กๆที่ตลาดแห่งหนึ่งในเวลาเย็น คือการขายไก่ทอดที่เขาเลี้ยงเองกับมือด้วยความตั้งใจ วันนี้ขายดีมาก ทำให้ได้กลับบ้านเร็วกว่าทุกวัน